เลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง อาร์ พี จี ที วี นะไม่ดิ อาร์ พี จี เมืองไทยเอ้ย นี่นะวันนี้เราอยู่กับเกม เดอะออฟโรด นั่นเองนะ นะมีดิฟโชว์ด้วย วันนี้นะผมจะผมจะ หาวิธีชวนเพื่อนให้ดูนะ อย่างแรกนะให้คุณน่ะกดที่ ที่ใกล้ๆกล้องอันบนครับ มุมมุมขวา นะกดเข้าไป จะเป็นรูปตัวเล็กๆกับตัวใหญ่ๆ ครับท่านผู้ชม กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็เลือกตัว ว่าจะตัวไหน ว่าจะเอาคันไหนเข้ามาเล่นด้วย ผมจะเลือกเป็นรถเมล์แล้วก็รถ สิบล้อหนึ่งคันสองคันดีกว่าแล้วก็ตามด้วยรถดำสีเหลือง เอาแล้วมันจะออกตรงนี้ยังไงเนี่ยมันติด อ๋อ อ๋อ อ๋อออกตรงนี้ก็ได้ โอเค ผมเชิญเพื่อนมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนนะ อยู่ไหนวะเนี่ย เราขอขยายแผนที่ดูก่อน โอเค อยู่ทางทางผมนะข้างหน้า มาละมาละมันรถอะไรเฮ้ยรถเมล์เว้ย โอ้เรียบร้อยปลิวเลย ผมชนทีปลิวแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ผมก็แข็งแรงอยู่แล้วครับ ทำไมเพื่อนพลิกเลยไปชน เฮ้ย มาดูเพื่อนดิ <laughs> ดูเพื่อนดิ เฮ้ยเพื่อน งั้นก็ กลับเลยแล้วกันได้เงินมาละ เงินจะอยู่บนหัวบนหัวนะแต่ว่าถ้ามันเป็นเงินอะผมสะสมมาประมาณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่แล้วนะ ป๊าดรถหญิง โอ้ทำไม อ่าเกมนี้ก็มีความสนุกผมก็ตรงนี้นะ นี่ครับเวลาขับขี่ต้นไม้นี่มันจะเจ็บด้วย แต่กระโปรงยุบเลย โอ้ my god โอ๊ย เจ็บตรงเลย อ่าแล้วก็ต่อเหอะ จะพาไปดูเพื่อนคนอื่นนะ ว่าไงอติมัส เออไม่ข้างกระดาษ ดึกเลย โอ้ยโอ้โอ้ my god โอ้ยโคตรแข็งแรง คุณผมตีขาดวงหมดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหขอเข้าไปดูในรถก่อนโอเค สามารถดูทางเข็มไม้ข้างล่างได้นะที่